High all the time.
เฮ้ยมันยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อีกนิดนึงนะ
To keep you on my mind. Ooh, ooh.
อุ้ย
Hey, all the time to keep you on my mind. Woo,
Sugar, yes please.
เอาผมยอมเลยครับ
ก่อนไปเจอกับพวกเราฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง madan .fun ด้วยนะครับ
ครับผมตอนนี้พวกเรา LOMABin อยู่กับเกมไต่บันไดลิง
เอ้ย
บันไดเสียง
ถูกแล้ว
ชื่อเกมชื่อเกมอะไรนะ
ชื่อเกมไต่บันไดเสียงครับผมโดยกติกาก็คือ
ทีมงานอ่ะให้มาสองเพลงนะครับ คือเพลง Sugar กับเพลง Habit
เพลง Habits เนี่ยเราจะไล่ตั้งแต่
ต่ำไปสูง
ส่วนเพลง Sugar เนี่ยจะไล่จากสูงไปต่ำ
อ่าใช่
ส่วนบทลงโทษของพวกเราในวันนี้ข้าม พวกเราจะลุมติดกิ๊บคนที่แพ้กันนะฮะ
ถ้าใครแพ้จะโดน
ลุมติด
ชายฉกรรจ์ละเลง
เขาต้อง hairstyle
เพลงแรกคือเพลง Habit ของโทปโลนะครับผม เพลงนี้จะไล่ตั้งแต่ต่ำไปสูง
High all the time to keep you on my mind. Ooh, ooh.
High all the time to keep you on my mind. Ooh, ooh.
High all the time to keep you on my mind. Woo, woo.
High all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh.
High all the time
เฮ้ยมันยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้
อีกนิดนึงนะ
To keep you on my mind. Ooh, ooh.
อุ้ย
High all the time
เออเนี่ย
to keep you off my mind. Ooh, ooh. เอาผมยอมเลยครับ ลองเอาลองกันเหรอ
High all the time to keep you on my mind. Ooh, ooh.
High all the time to keep you on my mind. Ooh, ooh.
Hey, all the time to keep you on my mind. Woo, woo.
เพราะฉะนั้นค่ะ คนแรกที่จะโดนมอบความรักให้แจกจ่ายอาวุธเลยค่ะ
แจกจ่าย
ไหนเดินโชว์หน่อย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 เออ อ่ะเพลงต่อไปเลยดีกว่า
นี่ต่อไปก็คือ
เกมที่สอง
ต่อไปเป็นเพลง Sugar นะครับ เป็นของ Maroon ไฟว์ ก็เมื่อกี้จากต่ำไปสูง ตอนนี้ก็จะเป็นสูงไปต่ำ
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
เป็นคนแพ้ได้ไงเนี่ยลองสูง
นั่นน่ะสิ
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me? อ่าต่อไป
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
Sugar, yes please, would you come and put it down on me? Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
รวดเร็วจังวะ Sugar, yes please, you take down and on my
Sugar, yes please,
Won't you come and put it down on me?
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
Sugar,
ไม่น่าบอก
yes please, won't you come and put it down on me?
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
Sugar, yes please, get you come on me.
Sugar, yes please, come and put it down on me.
Sugar, yes please, won't you come and put it down on me?
Sugar, yes please, won't you come and put it
อีกนิดนึง
Come and put it down on me.
Sugar.
ยอมแล้ว
ไตตั้นยอมแล้วค่ะไม่แพ้หรือเปล่าคะ
ยอมแล้ว ไม่ไหว
ได้ครับเราได้ผู้แพ้ของเกม Sugar แล้วนะครับ
เตรียมอาวุธค่ะ
ตาดา
ทั้งเกมหนึ่งเกมสองไปอยู่ด้วยกัน
วันนี้สนุกมากครับ สนุกทั้งตอนถ่ายแฟชั่น ทั้งตอนเล่นเกม
เหนื่อยครับ เหนื่อยมากเลยครับ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วเหนื่อย เหนื่อยครับขอขอย้ำหลาย ๆ รอบหนะครับ เพราะว่า ขำจนไม่ไม่รู้จะขำยังไงแล้วครับ เหนื่อยมากครับ
แล้วก็รู้สึกชอบเกมเมื่อกี้มากครับหนีบสนุกดีครับ
คนไม่โดนไง
คนไม่โดนไง
แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าไม่มีทีมงานดีๆขนาดนี้ก็คงไม่สนุกกันขนาดนี้นะครับ
ครับผมติดตามพวกเราได้ที่ LOMABin ทุกโซเชียลมีเดียแล้วก็ YouTube LOMABin ครับผม ผมครับ
เอ๊ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ช่อง madan .fun ด้วยนะครับ